หลังจากนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดน่าตื่นเต้นในวันนี้ครับ
นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ตอนนี
สวัส้ดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ
ทั้งสองทีม ลงสนามแล้วครับ กำลังจะเริ่ม
ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ
เกม เคลียร์บอลนะครับนับ1 2 3
เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คน
เจอกับเชลซีครับ
ผมจะเล่น
วันนี้พวกเราอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องใส่กันให้เต็มที่นะครับเพราะแฟนๆเนี่ยรอเชียร์กันมากครับสำหรับคู่นี้ครับ
ผมเล่นนะครับ
เอ็มเบโม พาบอลลากลุยขึ้นมาครับ โอกาสขึ้นนำมาแล้ว
โอ้โห
ประตูเซฟได้ครับ
สวยเพื่อน
ริเบรี่ ฮัมซิกเดบอล ฟรองลิเบรี่ เชลซีได้บอลไปครับ โอกาสขึ้นนำมาแล้วครับโอ้ติดเซฟแต่บอลยังกระชอกอยู่ตรงนั้นนะครับ
โอ้
สถานการณ์คลี่คลายเลยครับ เดียโก้ฟอร์ลัน ฮาลันมาแล้ว ริเบรี่มารอแล้ว เกมรับทำได้ดีนะครับได้ครองบอลด้วย ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของแมนยูไนเต็ดครับ ฟรีคิกในระยะไกลแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่จะยิงได้ง่ายๆครับโอ้โหบอลหลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับ
เข้าเลย ประตู
มาต้องบอกว่าลูกนี้ผู้รักษาประตูเปิดบอลไม่ดีนะครับสุดท้ายบอลออกข้างครับกลายเป็นบอลทุ่ม
เพื่อนไม่ดีด้วย
เดวิดเบคแฮม
ใกล้
ฮัมซิกมาครับ เอ็มเบโม ราอูเดโบ
ลอดขา
โรนัลโด นิดเดียวครับตัดบอลได้ดีเลยครับ
นั่นไง
The fourth official has indicated there will be a minimum of 5 minutes of
ยังมีอะไรให้ได้ตาม ต่อครับช่วงทดเวลาอีก5 นาทีครับ ริเบรี่มาแล้วครับ แมนยูไนเต็ดได้ทุ่ม
ทำอะไร โอเค
ริเบรี่ บอลอยู่ที่ฮัมซิก หมด 45 นาทีแรกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมกันต่อครับ
ได้ทัน
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
ครึ่งแรก อยู่ กัน
ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังครับเชลซีเป็นฝ่ายเคลุกเริ่มเล่นครับ
เริ่มก่อนนะครับ
ราอู
เข้าบอล มีโค้งเข้าบอลจังหวะนี้
เอาละครับได้พาบอลขึ้นมา ก็บอกว่ายิงไกลลูกนี้โอ้โหหลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ
ไม่มีบทหลุดนะครับบท
เดิร์กเคาท์ เดียโก้ฟอร์ลัน แนวรับยอดเยี่ยมเลยครับ เดิร์กเคาท์ บอลอยู่ที่อามาดา โรนัลโดมาครับเอาละครับโอกาสของโรนัลโดโอ้โหเซฟได้สวยครับ
A reminder, this stadium is a no smoking stadium. Please do not smoke in any part of the stadium.
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าระยะมันไกลครับคุณผู้ชมมงยากครับบอลหลุดออกข้าง
ไม่ได้ ว่า เรามีโอกาสชนะนะ
มิลอสเคอร์เกตส์ บอลอยู่กับอีกทีมเลยครับ
เรามีโอกาสชนะ โอ้ มาได้
เกือบไปครับบอลหลุดนิดเดียว
โอ้โหไม่ มันไม่ตึงเท่าไหร่นะ มาได้มานะประตูมา ตรงแรกเข้ามา
เข้าสู่ช่วง 20 นาทีท้ายครับ
แรกเข้ามา
โรนัลโด บอลอยู่ที่ราอู จอแบบนี้จะยิงหรือเปล่า
โอ้ ดี
โคพาเมอร์ แม่เสียการครองบอลซะแล้วครับ
เข้ามา
จังหวะได้ลุยสุดๆของเชลซีในช่วงท้ายเกมครับมาเอาเลยครับโอกาสของโรนัลโด เรียบร้อยครับผู้ชมครับว่าเป็นประตูไปแล้วครับ
ได้
น่าสนใจจริงๆนะครับมานำในช่วงท้ายเกมแบบนี้
นี่พาดีใจ ไปให้ดู
Goal for Chelsea, number 3.
มาดูอีกครั้งหนึ่งครับประตูนี้ครับต้องชมเลยครับความสามารถเฉพาะตัวเยี่ยมมากครับบวกกับความแข็งแกร่งด้วยนะครับมีกองหลังประกบอยู่แท้ๆครับยังผ่านไปและทำประตูได้ครับ
นาที 83แล้วทุกคน
โอ้โหสุดยอดครับ
ได้ยิงขึ้นนำให้เชลซี
เชลซีขอเปลี่ยนตัวเลยครับ 5 นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ
เอาเลยครับเสียงกองเชียร์ปีศาจแดงครับตอนนี้ส่งเสียงสนั่นเลยครับตามอยู่แค่ประตูเดียวครับเวลายังพอมีครับต้องดูครับพวกเขาจะทำได้หรือเปล่า
ไม่ฟาวครับ
The fourth official.
เชื่อมาแล้ว มาแล้ว
โอกาสที่ดีมากๆมาแล้วครับ
โอ้มาจังหวะแล้ว ที่มาดูที่
เอาบอลกลับมาครองได้แล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันเชลซีเป็นฝ่ายชนะครับ
3 นาทีนะครับจบ
แม่
ครึ่งเวลาหลังนะครับ
จบเกมครับผลต่าง ประตูเดียวครับสูสีมากๆครับเกมนี้
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
เล่นได้ดีทั้งคู่เลยครับ
Have a safe journey home.
เป็นเชลซีชนะ
ว่า ผู้ชนะเท่านั้นแหละครับที่จะได้ไปต่อนะครับก็
0-0 นะครับ 0-0
ต้องเสียใจกับผู้แพ้ไปด้วยครับในเกมวันนี้
เรามาต่อ แมตช์ที่2กันเลยครับ ว่าแมตช์นี้ เราจะชนะได้หรือเปล่านะครับ การครองบอลนะเพื่อนๆครองบอลนะครับเชลซีนะครับ มีโอกาส ยิง8ครั้งนะครับตรงกรอบ5ครั้งนะครับทางด้านแมนยู ยิง1ครั้งนะครับตรงกรอบ1ครั้งนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอล เชลซี57นะครับแมนยู45นะครับความแม่นยำเชลซี89แมนยู79นะครับฟาวเชลซีฟาว1นะครับแมนยู0ล้ำหน้า0เหมือนกันนะครับ ล้ำหน้า0เหมือนกัน นะครับ ล้ำหน้า0เหมือนกันนะครับ เรามาต่อ ที่2กันว่า เชลซีจะทำประตูได้หรือเปล่าจะ ชนะได้หรือเปล่า จะทำประตูได้ไหมจะชนะได้ไหมเพื่อนๆ กดพร้อมกันเลยครับ เชลซีเจอกับอะไรครับเพื่อนๆเชลซีเจอกับอะไร
แฟนบอลทั่วโลกกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับนี่คือเกมสุดพิเศษนะครับ
อ่านไม่ออกนะครับเพื่อนๆอ่านไม่ออกนะครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังลงสนามครับไร้
ในซีรีส์ Best of Three ทีมไหนชนะได้ 2 เกมก่อนจะชนะไปเลย
ศัตรู อ่านไม่ออกนะครับ ไม่รู้ อ่านว่าไงนะครับเพื่อนๆอ่าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ
ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับถ้าเพื่อนๆ
ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ
ออกนะครับตอนนี้
แมตช์นี้เราจะได้ดูเกมที่
จะเสียบอลแล้วครับ
Nottingham Forest
นะครับเ
จะเจอกับเชลซีครับ
เอาละครับ
แดง
เกมที่เรารอคอยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับวันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นแน่นอนครับคงจะสู้กันได้อย่างสนุกสูสีเลยล่ะ
แรกเราจะ เล่นสมดุลไว้ก่อนไม่ ได้นะครับเพื่อน
เอาละครับตามลุ้นกันครับ
ๆเอ็มโบโบ อา
ราอู
อูจ่ายให้
โรนัลโด ราอูมาแล้ว
โดจ่ายคืนมาจังหวะนี้
จอมากๆแล้ว เซฟได้แต่บ้าบอลยังไม่ไปไหนครับ
การไม่ได้นะครับ
ถึงตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
การซ้ำ 2รอบ3รอบนะครับเพื่อน
เบลลิงแฮม เอ็มเบโม
ๆนะครับ
ราอู
เอา
สกัดบอลได้นะครับ
จ่ายให้กับ เพื่อน ไม่ได้ครับ
วินิจูเนียร์มาแล้วครับ
With the owner of the blue car registration
ก็
โอกาสเน้นๆ
BGO.
เกือบตายแล้วทุกคน
ลูกนี้บอลฉลับออกข้างไปครับกลายเป็นบอลทุ่ม
ได้บอลทุ่มครับ เรา
เดิร์กเคาท์ ราอู
โอ้โห เล่นบอลมา
วินิจูเนียร์
โอ้โห
แวนบาสเทน บอลอยู่ที่เดคแลนไรซ์ จังหวะเซตบอลของพวกเขาเนี่ยยังหาช่องเข้าทำอยู่เลยครับ
ได้ ดีนะ โอ้โหช้าจังหวะนี้
เชลซีได้ทุ่ม
จังหวะนี้ ไม่โดนครับ
เตียโกอามาดา โดนบีบจนทำอะไรไม่ได้นะครับมาสุดท้ายทำเสียเองครับบอลออกครับ
แล้วได้บอลให้วิ่ง เยอะเลยเดี๋ยวผม มาได้
อามาดา
มาได้
เชลซีเสียบอลครับ
ขึ้นมาก็ไม่ตรงกับเพื่อนนะครับ
เซโรแบโต บอลอยู่ที่ลุดกุลิต
ไปเรื่อย
มาแล้วครับตรงนั้นเป็นลุดกุลิตครับที่ได้พาบอลลุยขึ้นมา
ไปให้กินมา
แย่งบอลได้ดีเลยครับ
โอ้ โดตัดบอลได้ ละเลย
แรนเอมเบโม
นะครับ
เดินเข้าได้บอล
โอ้โห
โอ้โห แย่ง
The fourth
บอลเร็ว
บอลมาได้สวยครับ
official has indicated there will be
เห็น เร็วเพื่อน
ทดเวลา2 นาทีครับ
เราติดนิดนึงอ่ะ
เตียโกอามาดา ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชม
นี่ไป จังหวะนี้โห
เกมใน
แรงนะครับ
Boys Club Secretary
ช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ
บอลโด
Plito, Mr. Moon is in the building.
ก็โดน เลยเพื่อน เป็นไงนะครับมาดู ครึ่งหลังครับ
ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังครับเชลซีเป็นฝ่ายเคลุกเริ่มเล่นครับ
บอลหรือต่อ
แฟกลองเมนดี้
โอ้โห
เบลลิงแฮมสกัดได้เยี่ยมครับ
โอ้โหเสีย บอล
มาแล้วครับคุณผู้ชมโอกาสนำมาแล้ว
โอ้โหโดนยิงได้ครับ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นประตูไปแล้วครับประตูแรกของเกมมาแล้วครับ
ยิงเหรอ
ว่ากันต่อตอนนี้เชลซีโดนนำไปซะแล้วครับ
ไม่ได้
เตียโกอามาดา แฟกล็อกเมนดี้ โรนัลโดได้ครองบอลครับ
ไม่ได้
อามาดา มาเกมรับสวยครับได้ครองบอลจากตรงนี้ด้วยนะครับ เกมนี้เหลืออีก30 นาทีครับ มีเพื่อนเป็นทางเลือก ยิงเข้าก็เสมอได้เลยนะครับ
โอ้โหไม่ได้เพื่อน
เซฟได้สวยครับ เข้าไปแล้วครับเชลซีได้ประตูตีเสมอแล้วครับ
นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไงมาแล้วมาแล้วเป็นไงโชว์เลย โชว์เลย นี่เป็นไง
โอ้โหจังหวะนี้ครับเราย้อนกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
Goal for Chelsea, number 19.
เปิดบอลเข้ามาครับไม่มีกองหลังประกบเลยครับ
แหมหมดสิทธิ์เซฟหมดสิทธิ์เซฟเป็นไงเป็นไง
มงเข้าไปแล้วครับลาเฟลมาเกสครับโอ้โหเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมมากครับ
ต่อต่อ
ผู้จัดการทีมขอเปลี่ยนตัวครับ เดคคันไรส์
เจอคนตึงอยู่แล้วเพื่อนๆตึง
บอลอยู่ที่เดคคันไรส์ เตียโกอามาดา ตัดบอลไว้ได้ครับ
เร็วอ่ะ
มาโกแวนบาสเตน โรนัลโด มีเพื่อนเป็น option ครับโอกาสที่ดีมากๆนะครับตรงนี้ เอาละครับโอกาสยังได้ลุ้นอยู่ครับ
โอกาส
มาแล้วได้ประตูครับโอ้โหลูกนี้
โลมาแล
แม้ว่าจะเซฟได้ในจังหวะแรกครับแต่ก็โดนซ้ำเข้าไปครับ
้ววิซูนโซอีโช โชจากมาดิโช
โอ้โหเรากลับมา
ก่อน
Goal for Chelsea,
ดูภาพช้าจังหวะนี้กันครับ
number 7.
ถือว่าโชคร้ายจริงๆนะครับจังหวะนี้เซฟได้ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่าตัวซ้ำตรงนั้นเลยครับ
เข้าทางมาดีนะ เข้าทางมาดี ลงไปก่อน
แม่ยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาพอดีครับ
เปลี่ยนตัวละ
มองถึงการเปลี่ยนตัวแล้วครับตรงนี้ แฟนบาสเทน บอลอยู่ที่ลุดกุลิต ครองบอลไว้ไม่อยู่ครับ
สกอร์ไว้ให้ได้ไม่ชนะก็
ยูเซบิโอ
สกอร์ไว้ให้ได้
5 นาทีท้ายของเกมแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ครับ
ต่อครับเราขึ้นมาเองนะ
เสียงกองเชียร์เจ้าบ้านนี่ให้กำลังใจกันดังสนั่นเลยนะครับ
เราขึ้นมาเอง
เขาต้องการประตูตีเสมอครับในช่วงท้ายเกมตรงนี้ครับโอ้จะทำได้ไหมครับต้องลุ้นกันแหละครับ
เราลง มาแพ็ค
มีเพื่อน support ด้วยครับ
ลงมา
แล้วบอลโอ้ยชนคานครับ
โอ้โหโดนตีเสมอจนได้วะ
เรียบร้อยครับผู้ชมครับว่าเป็นประตูไปแล้วครับตีเสมอได้
Nottingham Forest
ไม่น่าเชื่อ
ช่วงท้ายเกม
goal, number 9.
ตีเสมอทำสองได้อ่ะ
เกมจบลงไปแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่มีผู้ชนะครับมีความเห็นว่าไงบ้างฮะ
จบ เวลาที่สองนะครับ โอ้โห
แม่เกมนี้มันตื่นเต้นครับทั้งสอง
After the game, the visiting supporters will find their bus parked right where you left it.
ทีมเล่นได้ดีครับก็ สมควรที่จะเสมอกันไปแหละครับ
จบครึ่งเวลาที่สองเสมอ0-0นะครับ เป็นการครองบอลนะครับ เชลซีมีโอกาสยิง7ครั้งนะครับตรงกรอบ6ครั้งนะครับ ทางด้านอะไรทีมอะไรผมไม่ทราบนะมีโอกาสยิง3ครั้งตรงกรอบ2ครั้งนะครับ เป็นการครองบอลเชลซี47นะครับเป็นรองนะครับ เขาเป็นยำ90ฟาวไม่มีนะครับเสมอกัน0-0นะครับเพื่อน เสมอกัน0-0โอ้โหเพื่อน ไม่น่าเชื่อผมว่าจะชนะแล้วจะลงมาแพ็ค เกมรับเต็มรูปแบบแล้วเพื่อนๆ โดนตีเสมอในนาทีบาปเพื่อนๆโอ้โห แล้วก็ คลิปนะครับจบ แค่นี้นะครับเพื่อนๆเรื่องคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มารับมาแชร์กันเข้ามาได้หรือว่า สนใจจะ อยากจะมาเล่นด้วยกันได้นะครับคอมเมนต์ ไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเพื่อน